เดินมาจะมาเข้าห้องน้ำเจ้าเจอน้องเตาไหนลูกไหนออกมีอย่างคืออย่างนี้เอ้น้่งออกมาเอวและลูกแหละน้องออกมาเอวแลละเจ้าน้องออกมาเอวแลละเจ้าฮะน้องออกมาเอวแหละนั่งอยู่ตั้งใดจานนี่น่วัดนี่แหละ ขอจับจิม้มได้ก็รปรึกษาเปลี่ยนรองเาแล้ช่วยบำรุงขั้นาขอจับจิม้มได้ก็เจ้ามาเจอเต่าตปม่ปม,ปมตตปแม่พี่น้องมาเจอน้องเต่าน้องเต่ายืนเดินออกมาขึ้นฉุบขอโจกจิ้มเน้อวันนี้เจอเต่าของมีโชคโอูมีเหล็กอยู่ตั้งหลังก่อนนี่ยมีเหล็กอยู่ตั้งหลังก็เจ้าพอ,อกันเน้อปอมแหมพี่น้องมีเหล็กด้วย อาพอนะเจ้าพ่าแม่พี่น้องมีเล็อยู่ตั้งหลังเตาตัวหนะเจ้าดูหนะดูหน้าน้องเตาเบนหัวโจกนะนะใครเห็นของเจ้ามีเลขอยู่บนหลังเตาตัวไอแม่พี่น้อองมีเลขยู่บนนหลังเตตาวะเจ้าขอโจกจิมเนอร์นะพี่เตาขอโจกให้แม่จิมเนอร์นั่นเดินมาหาละเดินมาหาละเดินมหาเดินมาหาเดินมหานี่หนี้ ในโลกในโลกไหนมีเล็กอยู่ตรงหลังนี่เลยปาแม่พี่น้องพอนะเจ้าเนอะพอกัอนครูครูครูนคนคนะเจ้ามีเล็กอยู่หลังเตา